คนเชียงใหม่โตมากับกลิ่นฝุ่นไม่ใช่กลิ่นป่า ย้อนกลับไปปี สองห้าหกหนึ่ง เรายังไม่มีอะไรใหญ่โต มีแค่สวนผักออร์แกนิกแปลงเล็กๆ กับความตั้งใจที่ไม่ยอมอยู่เฉย เราเริ่มปันผักโครงการเล็กๆ ที่เปิดให้ลูกค้าหยิบผักแล้วบริจาคเงินตามใจ เงินทุกบาทไม่ได้เข้าแบรนด์ แต่ถูกส่งต่อไปยังหลายโครงการที่ช่วยฟื้นฟูธรรมชาติ รวมถึงโครงการเสือไฟที่เฝ้าระวังไฟป่าสำหรับคนเชียงใหม่ ไฟป่าไม่ได้แค่เผาป่า แต่มันกระทบชีวิตเราทุกวัน แปด ปีที่ผ่านมาเราได้เข้าไปบนดอยต่างๆ รับซื้อผักออร์แกนิกจากชาวบ้าน แลกกับการเลิกปลูกข้าวโพดอ้อยแบบเดิมที่ต้องเผาป่า เราไม่ได้ให้แค่ราคา เราให้ความเชื่อ เชื่อว่าการอยู่กับป่ามันสร้างรายได้และชีวิตที่ยั่งยืนกว่าการเผา เราทำมากกว่าปลูกผัก เราปลูกป่าต้นน้ำ สร้างฝายให้ป่าเก็บน้ำ แปรรูปใบไม้เป็นปุ๋ย ตั้งรางวัล ใครไม่เผามาเอารางวัลที่เชียงดาว มอบเครื่องปั่นใบไม้ให้โรงเรียนห้วยตอง และพาเด็กๆไปปลูกป่ากับมือ เพราะธรรมชาติมันคือบ้านของพวกเรา เราไม่ใช่แค่แบรนด์อาหาร แต่เราเชื่อว่าอาหารที่ดีต้องเริ่มจากต้นทางที่ดีจริงๆ นี่แหละคือวิสัยทัศน์ของ OHKAJHU Organic Family Sustainability ผักที่ดีต้องดีทั้งต่อคนและผืนดิน ธุรกิจที่ดีต้องเติบโตไปพร้อมกับชุมชน อนาคตที่ดีต้องไม่ทิ้งธรรมชาติไว้ข้างหลัง